บายดีพี่นอาวุกคนตอนนี้มาต่อเนทำบุญนากพี่หน่บ้านนบอทำบุญอยู่บ้านนบอพี่น้อฮดค่ะมากำแดงกองทุนปลาปลาปดีจังวันนี้หน้ามันต้องมาต่อ ใจน้ยนมในบ้านที่มหเป็นเจ้าภาพเนาะเนาะจหม่กัอนโมทามือนีมาสงถาดอยู่บ้านน้าบ่เนาะได้มาห่วงกันเป็นเจ้าภาพศรัทธาเนาะานาสรุปไ้มอ๋อสุบายดีพ่อแม่เบื่อชกคนนนี้ามาบุงมาชมเนาะ นะคะคำแดงเป็นหัวใจสำคัญนะเลยเพราะว่าาสรพัฒนาทางด้านลการับพนาคโคมเ้นลลยวเนาะค่คะเอวัดบ้านนบพุทคโนลวนะงามสวยสดงดงามนะะส่งสบน้ส่งีสนในมื่ในการสายดีพีคาทาบรเบิงา่งมาในง